ฮัลโหล เอฟ ซี วันนี้เราจะมาตามหาชานมไข่มุกกัน
บอกเลยนะว่าวันนี้เราจะตะลุยอย่างน้อยสองด่านเลยนะทุกคน
เออไปกันค่ะ
โอ้โหน้องลิปตันไปแล้วรีบมากเลยทุกคนไปเลย อย่างน้อยเราจะไปด่านสามสิบให้ได้เลยนะ แปลว่าเราต้องตามหาชานมไข่มุกให้ครบสามสิบอันนะลิปตัน
เราต้องไปร้านเราต้องไปที่นี่
เฮ้ยเรากด speed ได้ลิปตัน กด speed แล้วกดซูเปอร์โอเค
ซูเปอร์ซูเปอร์
เราช่วยกันหาไหมเนี่ย อันนี้ใช่ชานมไข่มุกไหมเนี่ย
ไง
อ๋ออันนี้ก็ใช่เนี่ยสีเขียว
จะได้ ชานมไข่มุกแบบนี้
โอ้เจอเยอะเลย
เราเจอแล้ว
โอ้สีเขียว อร่อยจังเลย เอ้าแล้วทำไมกินไม่ได้เหรออันเนี้ย ฉันอยากกินอันนี้แต่ฉันกินชานมไข่มุกอันนี้ไม่ได้อะ เนี่ยดูสิมันไม่เก็บให้ฉันนะ
ไม่มันจะมีตัวเลขบอก
อ๋อ อืมไม่เก็บให้ตัวเมื่อกี้ ฉันเก็บตัวสีเขียวข้างนอกไปแล้วเมื่อกี้นี่ไงตัวเนี้ยเก็บได้ไหมดูสิ ได้แล้วนี่ไงมาสิทิปตันมาเก็บในนี้เลย
ไอ้น้องเก็บ
เป็น Professor Snooze นะครับทุกคน
เบสเตอร์สนู
ชานมไข่มุกแห่งการง่วงนอนนะครับ ใครกินเข้าไปจะหลับปุ๋ยแน่นอนเลยอย่างเงี้ย
ป้าอยู่ที่ไหนอ่ะ
โอ้อยู่ที่ไหนเหรอ อยู่ข้างในเนี้ย
อยู่ข้างในไหน
ไหนลิปตันเธอมาสิ
อยู่เนี่ย
เนี่ยอยู่เนี่ย อยู่นี่ลูก
ไหน
ข้างในนี้ลูก
ข้างในไหน
ข้างในนะ ข้างในโรงเรียนเนี่ย ใช่เหมือนมันจะเป็นโรงเรียนนะ แล้วก็ซ้ายมือไปเลย ซ้ายมือไม่พอแล้วที่หน้าเวทีก็มีอีกอันหนึ่งด้วย แต่ทำไมเก็บไม่ได้ เออ อันนี้มีหลายอันทุกคนมีหลายอันเนอะทำไมมันเก็บไม่ได้เนอะป่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เนี่ยลิปตันดูสิ ลิปตันดูสิ มันเป็นอันเนี้ย แต่เราเก็บไปได้
อ๋อของปลอม
เออ เออจริง เราอาจจะโดนหลอกก็ได้ทุกคน อย่าโดนหลอกนะทุกคน เนี่ยเราโดนหลอกแล้วใช่ไหม
อ๋อมันต้องเป็นรูปแบบนี้
อ๋อโอเค ไปออกจากที่นี่กันดีกว่า เอ้ยเจออันนี้อีกแล้ว อันนี้ของจริงหรือของปลอม
ไม่รู้
เฮ้ยของปลอมจริงด้วยอ่ะลิปตัน
ปลอม
เฮ้ยลิปตันเก่งอ่ะ นี่อันนี้ของจริงหรือของปลอม ของจริงแน่เลยอ่ะ
ของปลอม
ทำไมอ่ะ ทำไมเป็นของปลอมอีกแล้วอ่ะ
มันต้องเป็นมีสายข้างบน
เหรอ โอเคอ่ะ
อืม
ออกมา ไปหาที่อื่นกันลิปตันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
อืม เหลือได้หนึ่งอันเดียว
ไปไปหาที่อื่นกัน
ว่าไปหาในนี้กันไหม
ไหน ไปไปสิ เมื่อกี้หาไปแล้วอ่ะ ตัวนี้ไง
อ๋อนี่มันของจริง
เออ อันนั้นนะของจริง แล้วแล้วทำไมอันนี้เป็นของไม่ของจริงลิปตันมาดูนี่สิทำไมอันนี้ไม่ใช่ของจริงเข้ามาในบ้าน เนี่ย เข้ามาในบ้านดูสิ เนี่ยทำไมอันนี้ไม่ใช่ของจริงล่ะ
ไม่รู้
เนี่ย มันก็มีหน้า
มันน่าบึ้ง
อ๋อ หน้าบึ้งเหรอ โอ้โห
อืม
โอเค ไหนไปดูตัวไหนอีก เนี่ย ในบ้านนี้ดีกว่า เข้าบ้านคาวบอยดีกว่า
บลอย
เนี่ย เข้าร้านคาวบอยดีกว่า
เฮ้ยครับบ้าขอเข้าร้านเลยนะ
อุ้ยมีหัวใครอยู่นี้น่ากลัวจังเอ้ยเนี่ยตัวนี้ของจริงแน่เลยอ่ะลิปตันดูดิ
อืม
ตัวเนี้ยลิปตันดูสิ ของจริงแน่เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยลิปตันดูเอ้า
นะ
ไม่ใช่ของจริงเหรอทำไมเก็บไม่ได้อ่ะ
เอาของมันของปลอม
มันของปลอมทุกคน ของจริงจะเป็นสัตว์เท่านั้นนะครับทุกคนใช่ไหม
อืม
จะเป็นสัตว์อยู่ข้างในนั้นหรือตัวน่ารักน่ารักเท่านั้นนะ เอ่อของจริงของปลอมนะครับ
อืม
นี่แล้วตัวเนี้ย
แมวมาตีอยู่ข้างใน
ตัวในกรงอ่ะเออทำยังไงอ่ะ เราจะปล่อยมันออกมายังไงเนี่ยทำอย่างนี้เหรอ
ฮะ
กดอย่างนี้เหรอ กดระเบิดบึ้มอย่างนี้เหรอ ทำอะไรช่วยเจ้าแมวยังไงได้ ช่วยเจ้าแมวยังไงได้บ้าง อ๋อนี่มันมีประตูเข้าข้างหลังลิปตัน
เอาเหรอ
อ่าอ่าเข้าทางนี้ลูก
อืม
คิมบ้า เข้าทางนี้นี่เข้าทางนี้
คิมบรา เฮ้ยของจริงด้วยอ่ะ
ใช่ของจริง ใช่
คิมบรา
ตามมาเลยลิปตันเราต้องไปตามหาอีกตั้งยี่สิบเจ็ดตัวนะ
โอเค
เราได้สามตัวแล้วแหละทุกคน
ตามบทยี่สิบเจ็ดบนเท่าไหร่นักเรียน
สามสิบครับผม
ฮะ ป้าเราขึ้นไปข้างบนนี้ดิ
ไหนขึ้นไปข้างบนไหน
เนี่ย เราขึ้นไม่ได้เนี่ย
นะอ๋อ ขึ้นไปอ๋อโอเคขึ้นไปไปไปดิ ไปดิ ไปดิไปด้วย
เฮ้ยเจอคำเจอชาไข่มุกด้วย
เฮ้ยของจริงอันนี้ของจริงเอ้า
เอ้ยไม่ของ
เฮ้ยของปลอมของปลอม
ไม่
เฮ้ยของจริงเหรอ
มือ เก็บได้มันของจริง
อ๋อเออดีจังเลยของจริง
เนี่ย
อืมไปเก็บได้
ใช่ไหม มันเลขสี่เหมือนกันเลย
ใช่ไป ไปตรงไหน
โอ้ยเราไปหาสวนสนุก
นี่เรากระโดดข้ามมาทางนี้ลิปตันนี่ทางนี้เอ้าผิดทางเอ้าไปสวนสนุกเหรอไปสิไป
อืม
<laughs> น้องลิปตันอยากไปสวนสนุกก่อนทุกคน ตรงไหนโอ้โหวิ่งแจ้นไปเลยนะเห็นสวนสนุกไม่ได้ทางนี้ลิปตันมาทางนี้เลย
ฮะ
เอ้าอันนี้มันทางลงเหรอขึ้นไม่ได้เนี่ยเข้าทางเนี้ยอ๋อไม่ได้ต้องขึ้นไปข้างบนไปทางไหนอ่ะ
บ้านเองหนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
เนี่ยตัวนี้ของจริงไหมเนี่ยลิปตัน
หนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
ลิปตันได้ยังสีแดงอ่ะ
ยัง
เอ้าปวดฉี่เฉย <laughs> เอาปวดฉี่แล้วลูกไป
อืม
เพราะว่าในห้องน้ำมีแน่เลย เนี่ยในห้องน้ำมีตัวหนึ่งกดเปิดประตูยังไงนะกดไปที่ประตูหรือเปล่านะ ต้องทำยังไงนะปีนเข้าไปยังไงได้ เนี่ยปีนตรงนี้เหรอ ปีนอันนี้ โดดเข้าไป ปีนถังแล้วก็นี่ไงปีนถังแล้วก็โดดเข้ามาลิปตัน
ปีนที่ใส่ชิชชู่
ใช่ปีนที่ใส่ชุดได้แล้วชื่อว่าโบบลักตัวนี้
โลโลเหมือนชื่อโรบักเลย
ใช่ชื่อโบบักเนี่ย
โบบัก
ขึ้นตรงนี้ลูก ปุ๊บ
ปึ๊บเอา
ต้องกระโดดมาจาก
ป้า หนูกระโดดแล้วป้าเบียดหนูรู้เปล่า
อ๋อเอออาจจะจริงอ่ะ
อืม
อ่ะลงให้ ไหนดูสิ อ่า
โอ้ยหนูกระโดดไม่ถึง
อ่าช่วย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  แป๊บเดียวนะครับทุกคน ช่วยลิปตันหน่อยนะ เออมันกระโดดยากอยู่นะใน iPad มันเร็วด้วยแหละ เอาเป็น speed ธรรมดาก่อน ถ้า speed ธรรมดาง่ายแหละ อุ้ย มันต้องเร็วด้วยอ่ะ ถึงจะกระโดดถึง
เฮ้ยทำไมปลาได้ของอันแล้วอ่ะ
ได้เมื่อกี้ปาไปได้อีกตัวหนึ่งไง ตัวตัวสีแดงอยู่ข้างหน้า ตัวสีแดงอยู่ข้างหน้า นี่ไงได้แล้วโบบักใช่ไหม
รู้ปะ
อืมตัวสีแดงอยู่ข้างหน้าเนี้ย เนี่ยพาไป
มันรู้ปะเลยอะ
พาไป ตัวสีแดงอยู่ข้างหน้านั้นนะใช่ไหม เราพาน้องลิปตันไปเก็บสีแดงครับทุกคน นี่ไง โอเค
เคนรู
เก็บสีแดงแล้ว อ่ะ มาทางนี้ มาทางนี้ เราขึ้นมาทางนี้กันดีกว่า ขึ้นเขาตรงนี้มาดูซิมีอะไรบ้างเนี่ย
ลาปลาขึ้นมาตรงนี้กันเถอะ
อุ้ย เนี่ยตรงนี้กระโดดได้ลิปตันดูสิกระโดดได้
นี่
แล้วเป็น challenge ด่าน obby ด้วยโอ้ยโอ้ยมันหายอ่ะ เฮ้ย มันต้องรีบกระโดด มันต้องรีบเดินลูก ต้องรีบเดิน เย้ ได้แล้วทุกคน ชื่อว่าช็อกกี้นะ ได้แล้วนะ ลิปตันรีบเดินนะอ่า
เอ้ย
ค่อยๆเล่นไป ค่อยๆเล่นไป ถือว่าเป็นเกมของลิปตันนะครับ
อ๋อ มันเดินไม่ได้เลย
ใช่ เดินไม่ได้เลย รีบเดิน ก่อนที่มันจะหาย ไหนเราจะ
โอ้ยหนูตลอดเลย
อ่า เดี๋ยวไปช่วยลิปตันแป๊บนึงนะ
ยิ้มตาด้วย
น้องลิปตันได้แล้วทุกคน ไหนน้องลิปตันเนี่ยป้าเจอตัวนี้อีกแล้วเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย
ไอ้ปลาลำขึ้นตรงนี้กันเถอะนี่
ไหนเธออยู่ไหน ไหนลิปตันอยู่ตรงไหนอะลูก
อยู่ตรงนี้
ตรงนี้ น้องลิปตันบอกว่าอยู่ตรงนี้ ซึ่งป้าไม่รู้ว่าตรง อ๋อ ไปสิ ไอตรงทางขึ้น ทางขึ้นไปในถังอะไรสักอย่างใช่ไหมแถวไหนนะ
ไม่ใช่ตรงเนี้ย
ไหน เนี่ย
เนี่ยที่หนูกระโดดอยู่เนี่ยเนี่ย
เนี่ยมาละมาละ
หนูกระโดดอยู่
ไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปในถังเลย ดูสิ
มาอะไรนี้
เออไปไปดูที่ไหนเข้าไป อ๋อ เข้าไปในเนี่ยเหรอ นี่ไง
ขึ้นไป
เออ เข้าไปในสระน้ำเนี่ย ไปสิ
มันไม่ใช่สระ
โอ้โห มันไม่ใช่สระน้ำเลยแหละ มันเป็นด่านโหดใช่ไหม อ่า ต้องรีบลงไปเลยทุกคน โอ้ว้าวทุกคน มันมีสองอันหรือเปล่า เอ้ย มันมี snow อันนึงแล้ว มันน่าจะมีสองอันนะเนี่ย แล้วก็อันนี้อีกอันนึง อันนี้ใช่ไหมอ๋อ ใช่ มีสองอันเลยทุกคน ปาได้สองอันแล้วครับ ว้าว
โอ้ยปลาไม่พอแล้ว
ว้าว ว้าวทุกคน ช่วยน้องลิปตันก่อน
เดี๋ยว
โอเค
นำเอ
มาแล้ว ไปไหนตรงไหน ไปบ้านต้นไม้กันดีกว่า
ตรงนี้
ลิปตันชวนไปบ้านต้นไม้ทุกคน
ตรงนี้ นี่
ในในในสวนนี้ไม่มีเลยเหรอ ลิปตันดูหรือยังเนี่ย ในสวนต้นไม้เนี่ย
อยู่ข้างบน
ไม่มีแอบเลยเหรอ นี่ไงเนี่ยมันแอบอยู่ในสวนเห็นไหมบอกแล้วว่าต้องมีนี่ อยู่ในสวนต้นไม้ มาสิไป
อัน
อยู่
แดงเลยอะ
อยู่ข้างหลังเนี่ย เนี่ยไปไปเก็บก่อนขึ้นไปเนี่ย นิดเดียวเองใช่ไหมตัวนี้หาง่ายด้วย ต้องค่อยๆดูนะทุกคนใช่ไหมจะได้หาเจอ
ไอ้ลิง
อืมไปต่อปะ ขึ้นไปข้างบนต่อเลย
ขึ้นไปหนูคนน้ำ
โอเคอ่ะรอตรงนี้หยุดหยุดรอตรงนี้ก่อน ทุกคนเจอกันตอนหน้านะใครอยากดูตอนหน้าให้ทำอะไร
กดจากไฟ
ใช่ไหมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย